สิ่งที่เราจะเรียนกันในวันนี้เราน่าจะรู้แล้วเนาะเพราะว่าเราไปเตรียมตัวกันมานะครับ ก็คือเรื่องของ Internet of Things ลิงก์เช็คชื่อโพสต์ไปแล้วนะครับ เห็นแล้วก็กดเลย ถ้าพวกนี้มันเป็น Intelligence ที่ยังไม่ได้ประโยชน์จากความเยอะของตัว Smart Watch ที่คนใช้เนี่ยมีเยอะเป็นแสนเป็นล้าน Intelligence ที่เราอยากจะให้คิดคือ Intelligence ที่จำนวนคนที่ใช้มันเยอะ
เวลาเราพูดถึง Big Data Intelligence เนี่ยเรากำลังพูดถึงการนำเอาข้อมูลจากหลายแหล่งจำนวนมากเนี่ยมาสร้าง
เราก็จะมาถึงกิจกรรมเราแล้ว กิจกรรมเราที่เกริ่นเอาไว้ Activity ห้า นี้เราจะออกแบบเป็นกลุ่ม พี่เนิร์ฟเขาจะ publish ใน CourseVille ให้อยู่ในส่วนของ Material เดี๋ยวเรามีกลุ่มหนึ่งถึงสามสิบ เพื่อจะทันเวลาเนี่ยเราจะแบ่งกลุ่มเป็น สี่ ห้อง ใน Discord ตั้งห้องไว้ให้แล้ว แล้วก็ยังมีโต๊ะกลุ่มเหมือนเดิมนะครับ ใน หนึ่ง ห้องเนี่ยจะมี สอง กลุ่มออกแบบแข่งกันโจทย์เดียวกัน ผลลัพธ์ของการออกแบบเป็น slide deck สอง แผ่น Present เพื่อที่จะให้เพื่อนในห้องฟัง เราก็จะโหวตว่ากลุ่มไหนเราเห็นว่ามันถูกออกแบบได้ดีกว่า ก็จะไปให้คะแนนเขา slide deck อันแรกให้ Sketch Look and Feel ของ Thing ของเรา อย่างในภาพนี้ พี ที เอ เขาบอกว่าเนี่ยมันเป็น Internet of Face Mask สไลด์ที่ สอง ก็คือเอามาใส่ลงใน Design Canvas ถ้ามีใครมีข้อสงสัยเพิ่มเติม Pop up เข้ามาในห้องบรรยายแล้วก็ถามได้อ่ะงั้นเราก็เริ่มกันเลย
ไม้ยืนต้นเราก็จะพูดถึงพวกฟาร์มผลไม้เป็นหลักอย่างในรูปนี้ตัวอย่างเป็นต้นแอปเปิลเนาะอย่างแรกก็คือเราเอาไปดูว่าตอนนี้พืชมีความต้องการน้ำอย่างไรบ้างทำเป็นโมเดล regression ธรรมดาเหมือนเดิม และก็เราน่าจะใช้ไอไอรถหรือว่าหุ่นยนต์ตัวเดียวกับที่เราใช้ถ่ายรูปนั่นแหละในการ apply ปุ๋ย
จะมีเกี่ยวกับ Heartbeat Sensor แล้วก็ Impact Detect Sensor ค่ะ Ecosystem ของพวกเราก็คือก็จะมีเชื่อมกับแอปของฉุกเฉินแล้วก็แอปตำรวจแล้วก็มี จี พี เอส Sensor ที่จะตรวจจับตำแหน่งของผู้ใช้เพื่อที่จะเชื่อมต่อโรงพยาบาลค่ะ
วัดหัวใจวัดอุณหภูมิอะไรเงี้ยแบบ ถ้ามันมากเกินไปก็มีแจ้งเตือนอะไรเงี้ยครับ
Internet of Pillows ครับ ก็คือเกี่ยวกับหมอนครับ เราจะวิเคราะห์ว่าการนอนเนี่ยมันโอเคหรือเปล่า โดยที่เราจะไปวิเคราะห์กับคนอื่นที่ Ecosystem ของ Brainwave Data Cloud ครับ ก็คือแหล่งข้อมูลที่เก็บว่าแต่ละคนนอนช่วงเวลาไหนและนอนเป็นยังไงบ้าง
ในห้องแบบนั่งรู้สึกนั่งไม่ค่อยสบายนะครับ เรื่องของแสงไฟด้วยนะครับ ที่ไม่เหมาะสมต่อเอ่อการทำงานนะครับนานๆ
ซึ่งทั้งหมดเนี่ยก็จะรวมออกมาเป็นเก้าอี้ที่เป็น smart chair ในการแก้ปัญหาเหล่านี้นะครับ
โอเคครับ ขอบคุณครับ นี่คือกลุ่มสุดท้ายคือกลุ่ม แปด นะ Internet of Chairs ขอเสียงปรบมือให้กลุ่ม แปด หน่อย เราทำอะไรกันในสัปดาห์นี้ เรา move จากสัปดาห์ที่แล้วก็คือการเขียนโปรแกรมใน Embedded System สัปดาห์นี้เราขยับมาในเรื่องของ ไอ โอ ที
คนเก่งมากเลยอ่ะครูปลื้มมากเลย ทุกกลุ่มเลยด้วยปลื้มมากเลย
ทุกคนขอเสียงปรบมือให้ตัวเองก่อนครับ
สุดยอดมาก
การสัปดาห์หน้า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับ
สวัสดี
ครับผม
สวัสดีครับ
กันครับผมบ๊ายบาย